สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลุงจะมาบอกเหตุผลทำไมเราจะต้องเปลี่ยนมาทานมังสวิรัติตอนนี้ ค่ะ อย่างที่พี่ลุงเคยเล่าไปนะคะว่าเหตุผลที่ทำให้อยากจะเลิกทานเนื้อสัตว์นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือว่ามีประสบการณ์จากชีวิตตัวเองโดยตรงนะคะ ก็คือคุณพ่อนะคะ ท่านได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจนะคะ ก็คือไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็เกิดภาวะ MI นะคะ Myocardial Infarction ด้วยนะคะ เริ่มแรกเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก่อนนะคะ ต่อมาก็เส้นเลือดหัวใจอุดตันนะคะ ก็ได้ทำการผ่าตัดบายพาสไปนะคะ มีการผ่าตัดเมื่อปี 43 นะคะ นี่ก็ผ่านมา 21 ปีแล้วนะคะ ก็แล้วหลังจากผ่าตัดท่านก็เสียชีวิตไป หลังจากผ่าตัดไป 2 ปีท่านก็เสียชีวิตลงนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ ช่วงระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วก็หลังผ่าตัดไปแล้วนะคะ พี่ลุงก็ พูดง่ายๆเลยค่ะว่าก็ ไม่ได้ทำอาหารอะไรให้ท่านทาน เพราะตอนนั้นยังทำไม่เป็น แล้วก็ เรียกได้ว่ายังไม่รู้เลยนะคะว่า จะต้องทำอาหารแบบไหนให้กับผู้ป่วย ลักษณะนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะเรียนมาทางด้านยานะคะ เรียนก็คือในเรื่องของอาหารสุขภาพ แล้วก็โดยเฉพาะอาหารให้กับผู้ป่วยเนี่ยค่ะ ตอนนั้นไม่ได้เรียนมาแล้วก็ไม่ได้ศึกษาด้วยนะคะ เราก็รู้แค่ว่าไม่ต้องทานเค็ม ไม่ทานผงชูรสให้ทานรสจืดนะคะ แต่ เนื่องจากว่าคุณพ่อก็คือเหมือนโดนหักดิบเลยนะคะว่าไม่ให้ทานเนื้อสัตว์ แล้วก็ คุณพ่อสูบบุหรี่ด้วยนะคะ ตอนนั้นก็คืองดสูบบุหรี่ไปเลยนะคะ แล้วก็พอไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ อาหารที่ท่านทานก็จะเป็นจืดๆ เป็นต้ม เป็นแกงจืดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ท่านขาดสารอาหารด้วยนะคะ สำหรับพี่ลุงตอนนี้ก็คือมีความพร้อมที่จะทำอาหารสุขภาพทานได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาทานเป็นมังสวิรัติแล้ว หลังจากที่เราลองทานมังสวิรัติมาได้เป็นเวลา 4 ปีนะคะ แล้วก็มาค้นพบว่า โปรตีนที่ได้จากพืชนะคะ ก็มีคุณค่าทางอาหาร แล้วก็ปริมาณของโปรตีนนี้ บางอย่างก็คือมากกว่าเนื้อสัตว์เลยด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์นะคะทำให้ นึกย้อนไปทีไรนะคะ ก็จะรู้สึกว่า เสียดายที่ไม่ได้ เสียดายที่ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่า อาหารที่ดีต่อคนไข้ที่จะเสริมโปรตีน ให้กับคนไข้ให้กับคุณพ่อนี่แหละค่ะ เข้าใจว่าก็ให้ทานเป็นอาหารของผู้ป่วย อาหารโปรตีนเสริมผู้ป่วยที่เป็นกระป๋องเป็นผงนะคะ คิดว่าก็ให้ทานในรูปแบบนั้น แล้วก็ทาน ในรูปของ นมต่างๆนะคะ แต่พอตอนนี้พี่ลุงมาศึกษาแล้วเราก็รู้ว่าโปรตีนจากพืชนะคะ ที่เราเอานำมาทาน ไม่ว่าจากถั่วจากเห็ดนะคะ แล้วก็จากพืชผักที่มีโปรตีนนะคะ ก็มีอยู่มากมายค่ะ ก็เลยคิดว่า อยากจะนำความรู้ตรงนี้นะคะ มาเผยแพร่ให้กับทุกๆคน ได้รับรู้กันตรงนี้นะคะ ว่าเรามีทางเลือกที่จะเลือกทานอาหารนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องทานเนื้อสัตว์เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าโปรตีนที่อยู่ในพืชนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาบำรุงหล่อเลี้ยงร่างกายเราได้นะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทานเนื้อสัตว์เลยค่ะ ชุดความรู้เดิมๆที่เราเคยมีมานะคะ ว่าเนื้อสัตว์เป็นอาหารของมนุษย์นะคะ ก็เป็นการ ถูกสอนกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่น เพราะว่าด้วยรสชาติด้วยความอร่อย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนั่นแหละค่ะ มันเป็นการสะสมของ ความที่ อยากกิน เนื้อสัตว์มาเรื่อยๆนะคะ แต่ณวันนี้ณเวลานี้ณตอนนี้นะคะ ที่พี่รุ้งได้รู้มาก็คือว่าเรายังมีทางเลือกของเมนูอาหารอีกหลากหลาย ที่ทำมาจากพืชแล้วก็ให้คุณค่าทางอาหาร ไม่แพ้เนื้อสัตว์เลยค่ะ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรที่จะต้องเลิกณเวลานี้ณตอนนี้เราไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้ป่วย ต้องรอให้เป็นโรคมะเร็งก่อน ต้องรอให้เจ็บป่วยเป็นโรคหัวใจ โรคความดันเบาหวาน ไขมันในเลือดสูงก่อน ถึงจะหยุดทานเนื้อสัตว์นะคะ เราเริ่มด้วยกันณวันนี้ณตอนนี้ได้เลยนะคะ ทุกครั้งที่ได้แชร์ประสบการณ์ในอดีต เหตุผลที่ทำไมพี่ลุงถึงเลือกที่จะมาทานมังสวิรัตินะคะ มันก็จะแฝงไปด้วยความเจ็บปวดในอดีต แฝงไปด้วยความรู้สึกผิดต่อคุณพ่อนะคะ <laughs> ถ้าตอนนั้นเรารู้ว่า จะต้องทำอาหารแบบไหนให้คุณพ่อทานนะคะ ก็คิดว่า คุณพ่อน่าจะยัง อยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ค่ะสำหรับตัวพี่ลุงเองก็คือคิดว่า 40 ปีก็น่าจะเพียงพอสำหรับการที่ได้ทานเนื้อสัตว์มาแล้วนะคะ จึงอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะว่าให้เริ่มณวันนี้เลยค่ะ เป็นเพราะว่าสุขภาพที่ดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชมแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ลุงด้วยนะคะ ในช่อง DCR Healthy Food และเพจ DCR Healthy Food ก็ทาง TikTok ก็ DCR Healthy Food ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วถ้าใครชอบเก็บความรู้ดีๆ ทางด้านอาหารและสุขภาพ ก็อย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของพี่ลุงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ